สวัสดีครับผม เราเจอใครเนี่ย เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
มากับผู้ใดเนี่ย
มากับพ่อกับแม่
เอาเป็นโบมาได้นี่
กลับบ้านบ่เนี่ย แม่แป๋วสวัสดีค่ะ
นี่นะครับผม พวกเรามาถึงโดมกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เพื่อนอื่นมาประชุมนะครับ แล้วก็อาจจะให้รับค่าโตนะครับผมตอนนี้ นี่เราเจอน้องฮักแพงด้วยนะครับผม
เป็นได้หมดนั่นแหละ ให้หนูเป็นยังหนูก็เป็น
ออนทัวร์รอบหน้านะจะได้พบกับโชว์ใหม่น้องฮักแพงนะครับผม เราอยากเต้นเพลงอันนั้นของน้องแล้วเนาะ แล้วยังบอกว่าไหนแต่ว่าอยากเต้นแล้วเพลงนั้นน่ะเออ
เพลงไหนคะ
เพลงอันนั้นล่ะ เพลงที่ท่าเต้นเป็นเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะที่ผู้ชายเต้นอ่ะ
สวัสดีพ่อตุ้ยนะคะ
เพลงอะไรอ่ะ
ชอบนะ
อันนี้คือบอก
ปอยเลยบอก
ไม่น่าจะได้เปลี่ยนเพลงค่ะ
เอา
ว้า
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเหรอ
เป็นเพลงหมูยังว่าเปลี่ยนเพลงเหรอ
มื้อเช้าคนทั้ง4,000 มื้อเช้าคลิปมื้อเช้า
อันนี้พี่อะไรคะ อันนี้พี่เต้ย
ว่าที่แบบว่าสิไทยคู่พึ่งแต่นั้นแหละแต่ว่าเพิ่นอัน
เอ้ย
เกรงใจเพิ่น
อะไร
มึงปากกระแตก
โอ้ยแต่ไปดูแอบไปดูคลิปครูพึ่งอยู่นะ แบบว่า
ปากกระแตกเขิบค่ะ
ลงอะไรคนดูก็เยอะหมดนะครับนี่โอ้ยเพิ่น
ไม่ใช่ค่ะ
นี่เด้อนี่พูด
มันมีที่800 800ก็มีนะคะ 820
เห็นอยู่คลิปเมื่อเช้าคนจะดูเสีย4,000ไม่ใช่เหรอ
ใช่
น่าเห็นว่าโอ้อดีตอันโอ้ไปอดีตอนาคตคนสีดังนะครับนี่
เนี่ยสาธุ
นี่นะครับพวกเรามาถึงนั้นแล้วพี่ต้นเดี๋ยวก็มาแล้วนะครับผม มาถึงโดมแล้วนะครับ
เราต้องมีสำรองไว้สองอันนะเพราะว่าบางลำมันก็กว้างบางลำมันก็แคบ
นางล้อนะครับผม ใส่ถามความรู้สึกดีกว่าหมู่บ้าน
เมื่อวานนั่นเกือบไห้จ้าเพิ่นไปปล่อยถิ่มไว้สนามหม่องแสดงแหมค่ะ สาดก็บ่มีสาดอันเอามาใส่น้ำรถกันคนลังแหมค่ะบัดนี้บ่มีฮอดหม่องสินั่ง
อีหลี แม่น
นั่งคอตกเตะๆลุกย่างแล้วย่างอีกอยู่ค่ะ
คันเพื่อนเห็นหนูอยู่นั่นอีกจัก2 ชั่วโมงหนูเหมารถกลับอีหลีเด้บอกเลย
แม่นค่ะ คันอยู่หม้องนั้นอีก2 ชั่วโมงคือเหมารถทัวร์กลับ
ใครแน่เพื่อนไปหามาอยู่อูเนาะจะมามีพัดลมมีไฟพออยู่ใดเนี่ย
ตอนบ่ายโมงเพิ่นคิดได้ว่าปล่อยถิ่มค่ะเพิ่นก็เลยไปหา
เออ <laughs> จะมาหอดบ้าน
เกือบเหลือแต่ชื่อค่ะ
จะมาหมู่บ้านได้พักได้เป็นคืนหนึ่งเนาะพักได้เพิ่งรถจะมาหอดบ้านจะว่า
แม่น เกือบเหลือแต่ชื่อครู
ย้ำเสากักเลยนะครับผม
ยูทูบเบอร์เหรอ
น้องเอิญเนี่ย
พี่เลี้ยว
อันนี้ใครครับนี่
พี่หลิวเมินน้องนะคะ
น้องขิมไม่สบายนะครับผม
พี่หลิวแบบ พี่หลิวเปลี่ยนไป
พี่หลิวไม่รักน้องเหมือนเดิม
สวัสดีพี่ต้นเหลียวครับ
เวลาเปลี่ยนคนกับเปลี่ยนเลย
พี่พนักงานเพื่อนมากันเตรียมเก็บเงินแล้วนะครับผม
น้องงอนนะเรียกทั้งสองสามรอบก็ไม่หัน
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่แพ็คสวัสดีครับ
อาบน้ำ
<laughs> โอเคครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายไหมมึงไหมแต่ว่า อัน ข้อมูลที่เต็มแล้วนะครับผม